บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
อันนี้คือปิดไปเรียบร้อยแล้วนะ
ปิดการลงทะเบียนแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
ขั้นตอนในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติ
อือฮึ
ว่าผ่านหรือไม่ผ่านตอนนี้ก็คือเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะ
โดยกระทรวงการคลังก็ร่วมกับ40กว่าหน่วยงาน
อือฮึ
ที่จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลไปตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ไปลงทะเบียนซึ่งโดยสรุปเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนประมาณ 22.2 ล้านคน
โห
เยอะนะฮะ
ลงแบบไหนเยอะกว่ากันคุณต้น
ก็ พอๆกันนะแต่จะทางออนไลน์ก็ประมาณหนึ่งแล้วก็ไปลงที่หน่วยลงทะเบียนก็ประมาณหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่ไปลงทะเบียนแล้ว
ครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนรอบแรก
อืม
ความโสดความมีครอบครัวถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่าถ้าเข้าไปตรวจสอบแล้วขึ้นว่าข้อมูลถูกต้องสมบูรณ์ ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ
ครับ
เดี๋ยวไปรอการประกาศผลรอบตัดสินในช่วงประมาณเดือนมกราคม 66 นี้เลย
อืม
ส่วนท่านที่ เข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนรอบแรกแล้วขึ้นว่าข้อมูลไม่สมบูรณ์
ครับ
ก็ขอให้ท่านไปติดต่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องสมบูรณ์อาจจะเป็นข้อมูลในส่วนของคู่สมรส
อืมอืม
หรือว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปีของท่าน
ครับ
อาจจะข้อมูลขาดตกบกพร่องบางอย่าง
อืม
ท่านก็ไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่เพื่อนำส่งข้อมูลแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องสมบูรณ์
มีระยะเวลาไหมคุณต้นว่าเอ้ยเราต้องไปส่งไอ้ข้อมูลที่ว่าเนี่ยภายในเมื่อไหร่ยังไง
คือภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้
คือต้องแก้ภายใน17เท่านั้น
ต้องให้เรียบร้อยเลยและแก้เสร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าแก้แล้วแก้เลยนะแก้เสร็จก็ต้องมารอฟังผลด้วยว่าไอ้ที่แก้ไปเนี่ยถูกต้องสมบูรณ์หรือยังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยภายใน
อืม โอเคไหม
17 พฤศจิกายนต้องดำเนินการให้เรียบร้อยเอาให้มันขึ้นในระบบว่าข้อมูลการลงทะเบียนสถานะของท่านถูกต้องสมบูรณ์
อืม
ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วโอเคผ่านรอบแรกท่านไม่ต้องทำอะไรต่อก็เดี๋ยวไปรอการประกาศผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปี
อืม ครับ
66 เช่นเดียวกัน
เน้นย้ำอีกทีคุณต้น
ครับ
คนที่ถือใบปัจจุบันอยู่
ครับ
ใช้ได้ปกตินะ
ใช้ได้อยู่คือยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิม
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 13 ล้านกว่าคนเนี่ย
ครับ
ก็ยังคงใช้ได้นะวงเงินซื้อของค่าเดินทาง
อืม
ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาเงินพิเศษผู้พิการเงินช่วยค่าซื้อก๊าซหุงต้มยังใช้ได้อยู่ตลอดทุกเดือนในช่วงนี้
อืม ถ้าเป็นอย่างที่คุณต้นบอกประกาศมกราก็น่าจะใช้ได้อย่างน้อยก็ถึงสักมกรา
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีว่า
ประมาณนั้น อืม
ประกาศผลแล้วเนี่ยบัตรรุ่นใหม่ สำหรับคนที่ผ่าน
ครับ
เริ่มใช้ได้เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
และคนที่ใช้บัตรเดิมใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวประมาณมกราคม66เนี่ยน่าจะมีความชัดเจน
อืม ครับ รายเดิมนี่รายเดิม12
จากกระทรวงการคลัง
ล้านใช่ไหมคุณต้น
13 ล้านกว่าคน
เอ้ย 13 ล้าน
ครับ
แล้วก็ของใหม่ลงไปเท่าไหร่นะ22
22 22.2 ล้าน
แม่
ก็ไม่รู้ละก็ 22.2 ล้านก็ต้องเข้าไปตรวจสอบหลักเกณฑ์ทั้งหลักเกณฑ์รายบุคคลก่อน
ครับ
และหลักเกณฑ์รายครอบครัวก็คือต้องผ่านทั้งหลักเกณฑ์รายบุคคลและหลักเกณฑ์รายครอบครัว
อืม ครับ
ถึงจะได้รับบัตรรุ่นใหม่สำหรับท่านที่เป็นคนมีครอบครัวก็คือมีคู่สมรสหรือว่ามีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า
อืม อืม
18 ปีแต่หากผู้ลงทะเบียนเป็นคนโสด
ครับ อืม
ไม่มีครอบครัวผ่านหลักเกณฑ์รายบุคคลปั๊บก็ถือว่าผ่านเลยเพราะว่าท่านถือว่าไม่มีครอบครัว
อืม ใช่
ก็อาจจะขั้นตอนเร็วนิดนึง
อือฮึ
ถ้าคนมีครอบครัวก็ต้องผ่านอีกขั้นตอนรายครอบครัวด้วย
อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมกราประกาศเมื่อไหร่ปุ๊บรู้ผลตัวเองเนี่ยเขามีอุทธรณ์ได้แต่ก็ต้องติดตามข้อมูลหน่อยแล้วกันว่าจะมีวิธีการแบบไหนยังไง
ครับ ใช่ ครับก็ยังสามารถ แก้มือได้อีกหนึ่งครั้งนะแต่ว่าข้อมูลท่านต้องถูกต้องชัวร์ๆนะ
<laughs> ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยอาจจะผิดพลาดในการตรวจสอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอมกราคม66อันนี้ประกาศผลชัดเจนเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ